สวัสดีครับผมจะมา spoil เรื่อง Peppa Pig ตอนที่จะไปสวนสัตว์นะครับผม เอาจริงๆแล้วตอนไปสวนสัตว์นะครับผม มีใครงงว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับผม ผมก็เปิด
Playgroup are visiting the zoo for the day.
แล้วก็เขา ก็ มาถึงสวนสัตว์แล้วนะครับผม แล้วก็ เขา พูด แบบนี้
We will be meeting wild animals. But don't worry, the wild animals.
แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็เจอมิสเตอร์ไลออนนะครับผมจะเปิดเสียง
Welcome to the zoo. It is Mr. Lion, the zookeeper.
Hello, Mr. Lion.
แล้วก็ คนไหนนะแค่ได้ยินเสียงของวิดีโอของผมนะอาจมองเห็นได้นะ ก็ได้ แล้วก็ คนไหนจำไม่ได้นะแล้วก็ดูของวิดีโออันนี้นะครับผม ก็อาจได้ยินเสียงนะครับผมแล้วก็เขาเห็น กรงเต่าที่มีเต่านะครับผม แล้วก็ เต่านะครับผมมันมีกระดองนะครับผม แล้วก็ เต่านะครับผม กินพืชนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็ ป้อน พืช ให้เต่าตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มันเต่านะเป็นสัตว์ที่ ช้ามากนะครับผม แล้วก็ สัตว์ที่สองนะ เขาจะ ไป ดูสัตว์ที่ผมชอบนะครับผมแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ไปดูนะครับผม แล้วก็ เขาไปถึง ตรงของสัตว์ที่ผมชอบนะครับผม แล้วก็ ที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบ ไม่ใช่จระเข้นะครับผม จระเข้นะแค่ เป็น คน ที่ป้อนอาหารให้เพนกวินนะครับผมแล้วก็เพนกวินนะคือสัตว์ที่ผมชอบที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ พวกเพนกวินก็กินปลาแล้วก็พวกเพนกวินนะ ต่างไปก็ว่ายน้ำแล้วก็ได้ดูเหมือนอควาเรียมนะครับผม ผมชอบนกเพนกวินนะครับผม แล้วก็มันก็ตีลังกาแบบนั้นได้ด้วยนะครับผม ผมอาจเข้าใจผิดว่ามันเป็นตีลังกาก็ได้นะ แต่มันอาจจะเหมือนตีลังกานะครับผม แล้วก็เขาก็ไปเจอสัตว์หนึ่งไม่ใช่จิราฟนะครับผม จิราฟแค่เป็นคนทำงานเองนะครับผม แล้วก็เขา ก็ผ่านกรง นะครับผม แล้วก็เข้าไปใน ข้าง ในนะครับผม แล้วก็ เขาก็ไปเจอพวกผีเสื้อผีเสื้อคือสัตว์ที่ ไปเจอที่ผมบอกนั่นเองนะครับผม ผีเสื้อนะครับผม เอาจริงๆนะผมเคยเลี้ยงผีเสื้อนะครับผม แต่ผีเสื้อ ตัวนั้น เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม เสียชีวิต ในจังหวัดที่ประเทศไทยที่ชื่อว่ากาญจนบุรีนะครับผม แล้วก็ เขาก็เอา กล่องเพื่อเป็นมื้อเที่ยงนะครับผม แล้วก็เขาจะไปดูสัตว์อะไรต่อผมก็ไม่รู้นะครับผม แต่ ตอนนี้มันจบแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าใครนะ แล้วก็เจอเป็ด ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบ Peppa Pig นะ แล้วก็อยากดู Blast of Channel Peppa Pig นะ ก็มาดูผมสปอยได้เลยนะครับผม